ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาจัดกิจกรรมปั่นวันแห่งความรักและวันครบรอบการก่อตั้งชมรม เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นางอำพันธ์รุ่งแจ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมนางมีนารัตนเสนี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา และนายแพทย์ไพศาลเกื้ออรุณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา ร่วมเปิดกิจกรรมปั่นวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ 2558 พร้อมรับมอบดอกกุหลาบสีแดง จากสมาชิกชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงา เนื่องในวันแห่งความรัก และวันครบรอบการก่อตั้งชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาโดยมีนักปั่นในพื้นที่อำเภอเมืองพังงาและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกว่า 100 คัน นายสมนึกทองเพชรประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงากล่าวว่าการจัดกิจกรรมปั่นวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ 2558 เป็นการแสดงความรักมอบให้กับทุกคนโดยเฉพาะจังหวัดพังงาซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชมรมด้วยดีเสมอมาและในวันนี้ยังเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งชมรมอีกด้วยโดยกิจกรรมการปั่นในวันนี้มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาร่วมปั่นจักรยานด้วยโดยเส้นทางเริ่มจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาผ่านตลาดพังงาก่อนเลี้ยวเข้าสู่วนอุทยานสระนางมโนราพักดื่มน้ำชมธรรมชาติใช้เวลาพอสมควรและปั่นกลับตามเส้นทางผ่านตำบลถ้ำน้ำผุดกลับเข้าสู่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและทั้งหมดก็ร่วมกันรับประทานขนมจีนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยง